รุ่นเก่าไปรุ่นใหม่มานะครับทุกท่าน อันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลป้าแตนนะครับผม เอฟ ซี พอตอ เอฟ ซี ที พี นี่แหละนะครับ ก็จะออกแนวแบบจะเรียกว่าสายฟาดได้ไหม ก็ยังก็ยังถือว่ายังยังไม่ถึงขั้นยังไม่เท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ ในการนำเสนอเนี่ยก็ถือว่าใช้คำพูดแรงอยู่พอสมควรเป็นสายปกป้องอะนะเป็นสายปกป้องฝั่งลุงพลป้าแตน นะครับ ช่องแนวนี้เมื่อก่อนเยอะมากนะแต่ทุกวันนี้ก็ <laughs> เริ่มออกออกทยอยออกกันละทีนี้มือใหม่ก็เข้ามาแทนอะไรมาแทนที่อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ฟังดูเอ๊ะแนวคิดของเขาเป็นยังไงบ้าง นะครับอันนี้ผมนำเสนอเพื่อให้เห็นมุมมองของฝั่งนี้นะครับของฝั่งลุงพลป้าแตนนะอืม ผมไม่ได้แบบว่าจะมาทะเลาะด้วยหรืออะไรนะเพราะว่าผมไม่ได้มาสนใจเรื่องพวกนี้นะครับผมสนใจแค่ว่า คนที่ติดตามคนที่เชียร์ฝั่งลุงพลป้าแตนเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเออทำไมมันเยอะจังเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปฟังกันเลยเขาขึ้นหัวข้อว่าอะไรนะอย่า อย่าวางใจในความเงียบว่าอย่างนั้น ก็ประมาณว่าอย่าไว้วางใจในความเงียบอะไรทำนองนี้แหละเขาน่าจะพิมพ์ไม่ไม่หมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ทุกท่านดูคลิปทีนี้ คลิปจะยาวหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวนะผมขออนุญาต ปรับให้มันเล็กลงนิดนึง
คอยมันมีคนคอยจ้อง แล้วเราอ่ะจะเสียเปรียบเขา ทั้งที่เราทำถูกอะนะพี่บุญศิรินะ ความอิจฉาของคนอ่ะ พี่มนทา
เดี๋ยวนะ กดไลค์กดแชร์ให้จอนี้ด้วยนะครับทุกท่านนะฝากดูโฆษณาขั้นกลางระหว่างคลิปจบดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็น นะครับเราก็ติดตามกันแบบ ถือว่าเป็นละครเป็นซีรีส์แล้วกัน นะครับสุดท้ายแล้วจะจบยังไงอย่างที่บอกไปนะครับแล้วทำไมฝั่งลุงพลป้าแตนทำไมยังเหนียวแน่นอยู่เลยทำไมยังเหลือเยอะกันอยู่เลยมันเพราะอะไร มาหาคำตอบด้วยกัน
เข้าใจไหมความอิจฉาของคน ยังคิดว่าเออยังไปจัดงานลื่นเริงอีก คือไปพูดตีข่าวเขา คุณจันทราไปไปติไปว่าเขาว่า
ใครกันนะไปอิจฉาลุงพลป้าแตน นะครับอย่าไปอิจฉาแกเลยนะครับผมนี่ไม่อิจฉาเลยนะ <laughs> ไม่มีเลยนะครับ มีแต่คิดว่าทำไมกูไม่ดังเหมือนเขาวะ
ป้าล่าเริงอ่าจะทำงานป้ายุมขาสวัสดีมีสุขนะคะ มันเป็นหน้าที่มันเหลือเวลาอีกสามเดือนนะคะเขาต้องทำตรงนี้
สวัสดีมีสุขนะคะเออผมน่าจะใช้คำนี้
มันด่าคนมันก็ไม่มีแดกไง เอาใช่มันพี่ไปแยกขาสวัสดีนะคะ
นะ
ใช่พี่อมพร
คำพูดคำจาไม่สุดนะ
คือเอาทุกคนอะ เอา เอฟ ซี ไปว่าเอาคนนั้นคนนี้ไปว่า สวัสดีนะคะ คุณไดเอลจ๋าสวัสดีนะคะ พี่สมพรด้วยนะคะ สวัสดีมีสุขนะคะ
สวัสดีมีสุขนะคะ
คือไอ้ทางเราอะเราทำถูกต้องนะน้องคุณอามิน่าจ๋าสวัสดีนะคะ แต่ว่าพวกมันจ้องไง ไอ้คนไอ้คนพวกเยอะเนี่ยมันลำบากมันหลายมันหลายทุกภาคส่วนไงคะอ่ามันกลุ่มเขามันหลายกลุ่มหลายก้อนไงคะ
หลายกลุ่มหลายก้อนหลาย
แล้วเราทำอะไรน้องเอนี่จ๋าสวัสดีมีสุข
เนี่ยกลุ่มฝั่งตรงข้ามลุงพลป้าแตนนี่หลายกลุ่มหลายก้อนกลุ่มไหนวะหลายภาคส่วนวะ หมายถึงเจ้าหน้าที่หลายหลายส่วนอย่างนี้เลย หรือว่ายังไง
นะคะขอบคุณน้องนะ เราทำอะไรอ่ะเราคิดดีเราพูดขนาดเราพูดในบ้านเราเห็นไหมมันเข้ามาเสือกเป็นเรื่องเป็นราวเอาไปเห่าไปหอนอ่ะมันเป็นแบบนี้มันลากเข้าไป
เดี๋ยวนะคุณพี่กล้าพูดได้ไงว่าในบ้านเราเรานี่หมายถึงคุณพี่หรือลุงพลป้าแตน เราไปบอกว่าเขาเสือก อ่า ลุงพลป้าแตนแต่ตัวเราล่ะ เรียกอะไร <laughs> อันนี้ผมแค่ถามมาเฉยนะผมไม่ได้มีอคตินะ ฉะนั้นแล้ว คือการที่เราจะไปด่าใครหรือไปตอบโต้หรือไปอะไรทำนองเนี้ยนะครับผมไปว่า คือคือเขาไม่รู้จักคุณด้วยซ้ำไปนะช่องทนายนักร้องหรือหรือใครก็แล้วแต่นะ ไม่รู้จักนะ แต่ถ้าเราแสดงความเห็นไปก็โอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้คำใช้คำที่แบบมันแรงอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างทนายนักร้องนะเพราะว่าเป็นเป็นแค่เพื่อนเก่าผมเดี๋ยวผมก็ ไม่ได้สนใจเขานะครับเออแต่แค่ เห็นว่ามันเป็นดราม่าเฉยๆก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับอย่าอย่าเข้าใจผิดว่าผมอยู่ฝั่งนั้นฝั่งนี้ผมไม่ผมไม่มีฝั่งนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เพราะผมเคยไปมาหมดแล้วไอ้ร้องร้องแรงๆผมไปหมดแล้วร้องจนถูกฟ้องผมก็โดนมาแล้ว เออจงเข้าใจผมนะ นะครับอย่างนั้นเอง
ไปแล้วคนที่พร้อมที่จะเชื่อเขาไงพี่มนทาเนาะมันมันเราเสียเปรียบตรงนี้ เขาบอกว่าป้า ไม่ได้สะทกสะท้านเรื่องผัวติดคุกนะแล้วก็ต้องไปจัดงานมันคือหน้าที่ค่ะ อีกคนนึงอยู่ข้างในอีกคนนึงจัดงานตรงนี้แล้วเขาก็มีสิทธิ์พูด เขามีสิทธิ์ฝันถูกต้องไหมพี่มนทาเขามีสิทธิ์หวัง
อืม
จัดงานตรงนี้หวังว่าเผื่อลุงช่างได้ออกมาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราคิดดังอ่ะพวกมันจ้องจ้องคืออะไรพี่มนทา ทนไม่ได้เจ็บใจแล้วต้องคอยระแวงต้องคอยมอนิเตอร์อยู่ไอ้คนพวกนี้ที่มันเงียบเงียบนะคะมันมันจะคอยเก็บคอยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เดี๋ยวผมขัดนิดนึงไอ้ที่บอกว่าเขาเจ็บใจนี่ผมว่าเขาไม่ได้เจ็บใจนะ แต่ถ้าบอกว่าเขาพยายามที่จะหาเรื่องหรือจะกลั่นแกล้งหรือจะอะไรทำนองเนี้ย ก็อาจจะมีส่วนนะครับผมอาจจะเป็นไปได้นะแต่ผมไม่ยืนยันนะครับผมแต่ว่าถ้าบอกว่าจะอิจฉาหรือจะผมว่าน่าจะไม่มีหรอกมั้งนะครับผมใครจะมาอิจฉานะครับ
ขนาดเรื่องเห็นเขาพูดแบบนี้มันยังไปบิดได้อะพี่อมพรคิดดูมันยังไปบิดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ใช่ว่า เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ช่วยกันแล้วก็ป้าเขาก็จ่ายเหมือนกัน เขางานใหญ่ๆแบบนี้พี่บุญศิริเขาก็ต้องบอกบุญกับ เอฟ ซี เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่ควักตังค์เลยนะคะเขาก็ควักตังค์ของเขาถูกต้องไหมพี่บุญศิริเขาก็ร่วมด้วยคืองานใหญ่อ่ะบุญใหญ่อ่ะว่าง่ายๆนะแล้วเราเราจะจัดคนเดียว
งานใหญ่บุญใหญ่
คือทุกคน เอฟ ซี มีสิทธิ์ร่วมตรงนั้นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราในนาม เอฟ ซี เรามองเห็นนะว่าเขาจะเป็นภาระหรืออะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราหอบหิ้วกันมาตั้งนานนะพี่คิมนะหอบหิ้วกันมาตั้งนานแล้วแม้แต่องค์ปู่เราก็สามัคคีนะสร้างด้วยศรัทธาก็หอบหิ้วกันมาเออแล้วมีงานเราก็ต้องร่วมกันทำนะคะ อ่าปล่อยมานะคะ
ร่วมกันทำนะ
คุณขวัญใจ
ถ้าใครมีเงินก็ร่วมเข้าไปแต่ถ้าใครไม่มีเงินก็ อย่าไปร่วมนะเพราะว่าไม่มีเงินไงแต่ถ้ามีเงินร่วมไปเลยนะผมไม่ห้ามนะใครอยากจะทำอะไรก็ทำไปเรื่องของเขานะครับทุกคน อืมแต่ถึงเวลานั้นมาอย่ามาร้องโหวกเวกโวยวายก็พอ <laughs> ผมเห็น เอฟ ซี ต่างประเทศหลายคนมาบ่นให้ผมฟังนะ ว่าเป็นว่าเอาช่างเถอะนะครับผมมัน คือผมตอนนี้ผมผมไม่ห้ามนะว่าใครจะทำอะไรผมเชียร์อย่างเดียวเลย อย่าลืมส่งสติกเกอร์ให้ช่องจอนนี่บ้างก็แล้วกัน
ใจจ๋า ไออย่าไปพิมพ์ชื่อมันนะคะยีเมือกตัวนี้นะคะงานองค์ปู่เป็นงานประจำปีของทุกๆปีต้องทำ
อย่าไปพิมพ์ชื่อมันนะจะไปกลัวทำไมเราไม่ได้เอ่ยชื่อเขาเราไม่ได้พูด เอฟ ซี มันจะเม้นอะไรก็ช่างมัน <laughs> นะครับเออ
ใช่พี่มนทานี่มันมันคือสิทธิ์บ้านเราแต่ไอ้พวกที่ว่ามันทนไม่ได้ ทนไม่ได้แล้วก็ไปไปพูดพูดเสีย
พูดไปกลัวไป
เขาบอกบุญกับ เอฟ ซี เขาใช่ไหมคะป้าหยุมขาใครจะร่วมลงใครจะทำโรงทานเนาะพี่สมรขาสวัสดีนะคะใครจะนั้นอะไร
อืม
คือการ
ใช่
แจกบุญให้บุญให้ทานอ่ะนะคะ
อืมแจกบุญให้บุญให้ทาน
พูดไปมันก็ไม่สนใจหรอกใช่ป้าหยุมมันอิจฉาแต่ว่าถ้าไอเรามันเสียเปรียบตรงว่าถ้าเราเปิดเผยแล้วมันก็เอาไปบิดเห็นไหมก็เหมือนอย่างเรื่องลุงช่างอ่ะป้าป้าเป็นผักเรามาเล่าเรื่องลุงช่างเออก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาออกข่าวอ่ะเขาก็มาพูดแบบนี้เอออยู่ดีสบายดีคำว่าอยู่ดีสบายดีคือไม่ได้เจ็บป่วยอะไรความหมายแต่มันไปบิดไงเนี่ยไอคนที่มันเรื่องมันต้องจะหาเรื่องน่ะคุณสุธาภาขา
ออกข่าวไหนไม่ได้ออกข่าวสักช่องเลย
ป้า
ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งเนาะการที่ป้าแตนแกออกมาเล่าความสุขจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้ผิดอะไรมากมายหรอกแต่ว่า คือเล่าในลักษณะแบบมันเวอร์ไปเนี่ยไหมแบบเหมือนจะแบบอุ้ยอยู่ดีสบายมีความสุขอ่าชิลๆอะไรอย่างเงี้ย อ่าเหมือนว่ามันพอพูดอย่างนั้นไปเนี่ยเหมือนกับว่า มันจะดีกว่าคนอื่นไหม ในมุมมองที่แบบคนอื่นฟังเข้าใจไหมฮะ เออถ้าเกิดว่ามีการเอาไปเปรียบเทียบสมมติว่านักโทษคนอื่นเนาะเขาเขาฟังป้าแตนพูดแล้ว ญาติอ่าญาติญาติของนักโทษของคนอื่นนะครับผมที่อยู่ในเรือนจำอ่ะนะอ่าฟังป้าแตนพูดทำไมลุงพลแกอยู่ดีสบายมีความสุข อะไร ทำนองนี้ใช่ไหมเฮ้ยแต่ทำไม ญาติของฉันที่อยู่ข้างใน ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย นึกไหมครับมันจะเกิดข้อครหาหรือการเปรียบเทียบอะไรทำนองเนี้ย เจ้าหน้าที่เรือนจำเขาเลยออกมาประกาศเตือน กันไว้ก่อน ไม่อยากให้มันมีปัญหาภายหลังแล้วก็หากว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรือนจำเนี่ยเขาก็ไม่อยากให้เอาเอาออกมานำเสนอ เกิดอะไรขึ้นผมไม่รู้นะหมายความว่ามันอาจจะเกิดอะไรสักอย่างขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบมาโพสต์ดักไว้ก่อนเลยเพราะว่ากลัวว่า ป้าแตนหรือว่ายูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลป้าแตนเนี่ยเขาจะเอามาพูดอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือว่าลุงพลอาจจะพูดเรื่องอะไรสักอย่างให้ป้าแตนฟัง ก็อาจจะหลงมาพูดเปรียบเทียบเปรียบเปยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันอาจจะมีผลกระทบนะครับตอนนี้ยังไม่เกิดนะความหมายว่ายกตัวอย่างให้ฟังเดี๋ยวหาว่าผมไปใส่ร้ายป้าแตนไม่ใช่นะ หมายว่าตอนนี้ยังไม่เกิดแต่อนาคตน่ะเผลอเผื่อมันเผลอแล้วมันหลง นะครับเออหลงเมามันในการพูดอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันจะงานเข้าเอาได้ ก็ก็ดีแล้วที่เขาออกมาประกาศนะครับผม ก็จะได้ระวังนะครับในการนำเสนอถ้าจะพูดแค่ในส่วนของลุงพลแบบธรรมดาธรรมดาก็น่าจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าพูดบ่อยพูดเวอร์ไป นะครับ เรื่องความสุขเนี่ยมันมันผมว่ามัน มันก็ไม่ควรที่จะ พูด นะครับบ่อยเกินอะไรเงี้ยก็อาจจะพูดธรรมดาเออลุงพลแกก็ปรับตัวได้โอเคอยู่ได้เนี่ยพูดอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยพูดแบบธรรมดาแบบผมพูดได้ไหมอ่าลุงพลแก อยู่อยู่ได้นะปรับตัวได้แล้ว เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะเนี่ยพูดแค่นี้คือจบ แต่ถ้าแบบไปสรรหาพรรณนาคำพูดที่มันมันเวอร์วังอลังการเข้ามาเนี่ย นะครับคนหมั่นไส้งานงอกเหมือนกับทนายนักร้องอ่ะ นะครับเออเห็นไหมยกตัวอย่างให้ฟัง ก็พิจารณาเอานะผมพูดนี่ก็ให้เป็นข้อคิดกับสังคมมากกว่านะครับไม่ได้มาทะเลาะกับช่องไหน นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้กดไลค์กดแชร์กันเหมือนเดิมเดี๋ยวฟังช่องนี้ไม่จบหรอกก็พูดยาวในอีกสักห้านาทีสิบนาทีจบหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> พูดสับไปสับมาอยู่แต่ผมให้ฟังเป็นเป็นเนื้อหานิดเดียวแล้วกัน ว่าเขาออกมาพูดในลักษณะไหนจะเป็นสายไหนของลุงพลสายฟาด ไหม เออ นะครับสายปกป้องอะนะ อืมใครออกมามีประเด็นหน่อยปุ๊บออกมาฟาดเลย นะครับโอเคทุกคนผมก็จะ ทยอยไล่ไปหาช่องนะครับผมที่แบบจากที่เป็น เอฟ ซี ธรรมดาเนี่ยนะครับผมอ่ะผันตัวมาเปิดช่อง YouTube มามานั่งฟาดแทนลุงพลป้าแตนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ เออนะ ช่องเก่าแก่ที่อยู่กันมานานเนี่ยวงแตกกันหมดเลยนะพวกนี้พวกเกิดใหม่แล้วเนี่ย ช่องเกิดใหม่อะนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาแล้วแบบ เอออะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มตอนนี้ยังไม่หนักเท่าไหร่นะแต่อยู่นานๆไปมีโอกาสที่จะแบบหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันมีประเด็นนะแต่ถ้ามันไม่มีประเด็นก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้ฟาดหนักๆนะครับเออ อย่าลิอาจจะเป็นสายฟาดนะครับผมเห็นหลายคนเกมไปแล้วนะ เกมไปเยอะมากนี่ผมเตือน <laughs> ในฐานะที่ผมมีประสบการณ์เห็นหลายๆช่องที่แบบ ประสบมานะครับผม โอเคครับทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ